ก็ เราออกจากสวนชวะไคเนนมาจะกลับรถไฟแต่ว่า หันมาเห็นว่ามันมี Book Off อยู่ตรงนี้ เราก็ ต้องจัดซะหน่อยนะคะ มีคนเขาบอกว่าของถูกเป็นของมือสองถูกๆ Book Off Super Bazaar สาขา ทาชิกาวะค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปชั้น 5 ชั้น 6 ถึง Book Off แล้ว มีมือสองเยอะแยะเลย เพราะอย่างนี้อะไรราคาประมาณ 6,000 ก็สภาพดีนะ โอเคอ่ะ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะ เสร็จแล้ว มีชาแนลด้วยอ่ะ ใบนี้ 160,000 160,000 เยน เฮ้ยชาแนลสีชมพูแบบที่อยากได้ 7321 ประมาณ 20,000 บาท สวยมาก ถ้าเกิดว่าร้านนี้ work เราจะไม่ไปในเมืองแล้วนะคะ เยอะแยะเลยอ่ะ แต่หลุยมองเทนที่อยากได้ไม่น่าจะมีนะ ใบนี้ 8 3 20 20,000 บาทเหรอ เออ ก็ไม่แพงนะ มีชาแนลเฟอร์กาโม เป็นไงป๊า มีน่าสนใจ มีชาแนลใบที่ชอบด้วยสีชมพูเห็นปะ
มีกุชชี่อันนั้นอ่ะสะพายเดี๋ยว
กุชชี่ไหนอะ
สะพายนะสีครีม
ไม่ชอบอะค่ะ
ไม่ค่อยสวย
นี่มีพวกโค้ชอะไรด้วย เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูละเอียดก่อนเนาะ
รู้ซื้อกระเป๋าแบบนี้ไม่ใช่ก็ตั้ง6,000เองนะ
ไหน
กระเป๋าใส่นู่นนี่ก็
ตอนนี้เรามาอยู่แผนกโมเดลมือสอง
ไม่ใช่กันดั้ม
กันดั้มมือสองที่ Book Off เป็นไงป๊าป๊า ฮะ
เยอะมาก
หันมาบอกหน่อยที่ เยอะนี่คือมันเป็นของใหม่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
คือมันน่าจะยังไม่ได้ต่อแหละ
มันน่าจะใหม่ไหมก็เหมือนที่แบบซื
อ๋อเธอ้มีคนซื้อไว้แล้วเอามาขายเงี้ยเหรอ
อมา ซื้อไปพวกนี้ซื้อไปเก็บอยู่แล้ว
แล้วมัน ถูกเลยปะ
ถูกมากเลยนี่เต็มเลยเนี่ย
ฮะ นี่ของป๊าป๊าเหรอเนี่ย
เนี่ยตัวละ500
เหรอ
นี่ตัวละ 1,000 2,000
อ่ะแล้วมันเหมือนกับที่เธอซื้อที่อยู่อากิฮาบาระปะ
นี่เหมือนนั้นเป็นรุ่นใหม่ตัวใหญ่กว่านี้นิดนึง
อ๋อ ถูกมากเลยเหรอ
500 บาท
อ่ะแล้วไอ้หุ่นเหล็กที่เธอซื้อมามันมีปะเนี่ย
เนี่ยถ้าตัวใหม่ก็ราคาเท่ากันนะไม่เหมือนเป็นของใหม่อ่ะเนี่ย
อ๋อ ราคาเท่ากัน
เดี๋ยวตัวไปชี้ถูกกว่าหน่อยอันนั้นนะ
อ๋อ โอเค แต่ว่ามันจะมีรุ่นเก่าๆใช่ไหม
น้องพี่มี
เยอะแยะมากมาย
แต่ พี่มีผ้าห่ม
โอ้โห นี่คือสวรรค์ของ
เออ
มาชิงเกอร์
มาซิงก้า
มาชิงก้า
มาพอได้แต่คนกลับไม่ไหว
คือตอนนี้ปัญหาคือจะขนกลับบ้านยังไงใช่ไหม
อืม
คือตะกี้ไอ้ที่ผ่านมา 2-3 วันนี้ก็คือเต็มกระเป๋าแล้วนะคะ จะมาเลิงล่าที่นี่อีก
ไป
เยอะอะ เยอะ เยอะขอบอก ร้านนี้มัน
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
100 กว่าบาท
ประมาณ 100 กว่าบาทถูกป่ะ
อืม
เป็นร้านมือสองทั้งหมดนะคะ
ก็มีแล้วอ่ะ
แต่ว่าพวกของเล่นเนี่ยบางทีมันแบบว่ามือสองก็จริงแต่เขายังไม่ได้ต่อเราก็ไม่ถือนะเราก็ซื้อไม่ได้
ไม่พวกนี้เขาจะเก็บกล่องไว้สมบูรณ์ มันของเล่นเราก็ตั้งโชว์เฉยๆ
อ๋อ เออ
เป็นของเล่นตั้งโชว์